สำหรับการลงพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดลำปางในวันนี้คือทางกตป.ด้านโทรคมนาคม ผมได้มีนโยบายที่จะมารับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งผู้ประกอบการและก็ประชาชนผู้ใช้บริการ เกี่ยวกับเรื่องโทรคมนาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้มือถือการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเรื่องการ จัดระเบียบสายสื่อสารเรื่องอะไรต่างๆวันนี้ต้องการรับฟังหลักๆ คือปัญหาเรื่อง SMS รบกวนนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นไงบ้าง ต้องการรับฟังปัญหาเรื่องคลื่นความถี่สัญญาณ 5G ว่า ใช้งานพอเพียงดีเพียงพอครอบคลุมหรือไม่อย่างไรนะครับต้องการมารับทราบว่าปัญหาเรื่องการจัดระเบียบสายสื่อสาร ซึ่งขณะนี้ทางรัฐบาลเองและก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง หรือว่าสำนักงานกสช.กสช.ก็ร่วมมือกันดำเนินการว่าขณะนี้มีแผนการดำเนินการในพื้นที่ลำปาง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงถึงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ต้องการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องปัญหาหลอกลวง SMS กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ต้องเป็นห่วงว่าเรื่องนี้ หากปล่อยไว้เนิ่นนานเนี่ยประชาชนในพื้นที่จะโดนหลอกลวง แล้วก็จะเสียหายทั้งชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินได้นะครับ วัตถุประสงค์หลังจากที่เราได้รับข้อมูลต่างๆ เหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไปนะครับทำเป็นรายงานสรุปนะครับ เสนอให้กสทช.ทราบแล้วก็ปฏิบัติต่อไปนะครับ แล้วก็นำเรียนให้กับทางรัฐสภาทั้งสสแล้วก็ทางสวทราบ ต่อไปครับผม ตอนนี้พูดตรงว่าทางหน่วยงานของภาครัฐและกสช.เนี่ยต้องการนำเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วก็ทั้ง สัญญาณบรอดแบนด์ต่างๆเนี่ย เข้าสู่พี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ทุกตำบลอำเภอจังหวัดนะครับหมู่บ้านเลยก็แล้วกันกสช.เองรัฐบาลเองก็มีโครงการนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตามบริเวณชายขอบหรือว่าห่างไกลตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็มี Wi-Fi โรงเรียน Wi-Fi หมู่บ้าน แล้วก็ Wi-Fi ประจำโรงพยาบาลสตหรือว่าอนามัยเดิมนะครับทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ มีการตรวจสอบนะครับสัญญาณมือถือต่างๆว่า เป็นไปตามที่ใบอนุญาต ได้ออกให้หรือไม่อย่างไร ประชาชนสามารถได้ความใช้ความถี่ได้เต็มที่หรือไม่อย่างไรนะครับ รวมถึงมีการควบคุมราคาโปรโมชั่นต่างๆนะว่าประชาชนเนี่ยโดนเอาเปรียบจากผู้ประกอบการหรือไม่ว่าแพ็กเกจความเร็วอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือว่าปริมาณ Data ที่ได้ให้ไปเนี่ยใช้งานได้ไปจริงตามที่บริษัทได้กำหนดมาหรือไม่อย่างไรครับผมเหตุผลที่อยากมาลำปางเนี่ยเนื่องจากทราบว่าคือลำปางก็เหมือนเป็นฮับอีกจุดหนึ่งซึ่งจะเดินทางผ่านนะครับไปหลายจังหวัดของพื้นที่ภาคเหนือเช่นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนไปพะเยาหรือแยกไปฉะนั้นเมืองลำปางเคยเป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นเมืองหลวงของทางภาคเหนือที่ การคมนาคมต่างๆ ก็แยกไปนะครับ แล้วก็ต้องการทราบว่าลำปางเนี่ยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง จึงอยากจะรู้ว่าเรื่องเทคโนโลยี 5G เนี่ยที่ตอนนี้คือครอบคลุมหัวเมืองใหญ่สามารถใช้งานได้ดีตามที่ผู้ประกอบการโฆษณาไหมหรือไม่อย่างไร และจริงๆ ต้องการรู้ว่าเนี่ยในหัวเมืองลำปางเนี่ยมีการจัดระเบียบสายสื่อสารลงดินหรือว่าบนเสาไฟฟ้าเนี่ยได้ดีมากน้อยเพียงไรครับผมครับ